คนที่เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือโยมสุกิจนี่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้ โยมสุกิจนี่ออกไอเดียว่าอยากเอา Wi-Fi เข้ามาวัดนี้ ซึ่งเห็นประโยชน์ตอนนั้นไม่มี โยมสุกิจบอกเขาเลย เท่าไหร่ผมจะเป็นคนออกตังค์ มันเกิดประโยชน์มาก คมราชสีห์กูจะสร้างกุฏิเจ็ดสิบหลัง จะทำยังไงวะ ไอ้คมเนี่ยไปขายที่ ขายที่ให้ตาสมศักดิ์ ตาสมศักดิ์ไอ้นี่มึงบ้าไปเปล่าวะจะขายที่มาให้พระเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมึงนิมนต์พระองค์นั้นมาหากูว่างั้น กูก็ไปสิ ไปฉันข้าวมื้อเดียวมันถวายมาแปดล้าน กูก็เลยได้สร้างกุฏิเจ็ดสิบหลัง เห็นไหมมันก็เริ่มต้นเห็นไหมอีเจง และคนสำคัญคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังคือแม่ชีแป๊ว แม่ชีแป๊วถวายมาทีเจ็ดล้านสิบล้านก็มีนะ ซึ่งไม่พูดถึงเลย ซึ่งเขาให้เงินเดือนหลวงตา เมื่อก่อน เขาจะให้เงินเดือนหลวงตาเนี่ยคนละแสนสองแสนอีเปี้ยวเนี่ยยังให้สองแสนต่อเดือนนั้นเดี๋ยวนี้ยังให้อยู่ ซึ่งหลวงตาแจ้งยกเลิกไปหมดแล้วนะตั้งแต่ต้น เดี๋ยวนี้ยังให้อยู่อีเปี้ยวเนี่ย อีแป๊วก็ให้แต่อีแป๊วเนี่ยลดลงเหลือ เดือนละสามหมื่นมันขอร้องให้ ให้ อีเจงเนี่ยขอร้องให้ขอจ่ายเดือนละห้าหมื่นอยู่เห็นไหม เชื่อไหมสร้างศาลาหลังนี้ เริ่มต้นจากหาดใหญ่สงขลาเขาถวายสามล้านเขาให้มางวดแรกนะ ล้านหนึ่งหรือห้าแสนนี่แหละ กูก็มาซื้อเหล็กทำเลย ทำถนนหนทางเนี่ยนี่นี่นี่ตัวหลักครูบาไพศาลเนี่ยตัวหลัก ทุบหินยกหินในภูเขาทั้งหมด หินทุกก้อนต้องผ่านมือครูบาไพศาล เมื่อก่อนครูบาดลครูบาทุยทุบหินทำถนนมือแตก ไม่ง่ายเลย และไม่มีเครื่องจักรด้วย ศาลาหลังนี้ ไม่ได้จ้างพระทำเองนี่เป็นศาลาพระธรรม ไม่ได้มีเคนยกใช้คนพระยกขึ้นทั้งหมดเลย ปูกระเบื้องก็พระปูเองพวกเราปูเอง ร่วมกันทั้งแม่ชีทั้งพระ ทุกวันนี้ก็เลยเกิดเป็นศาลาสิ้นคิดขึ้นมา และพระชีนั่งเต็มเลย จากวันนั้นถึงวันนี้เวลาห้าปีเนี่ย ได้ใช้งาน นี่เห็นไหมหลวงตาก็พอใจในการการสร้าง ต้องอาศัยพวกเราหลายๆคนนี้แหละ มาร่วมกันสร้าง เพราะฉะนั้นสมบัติตัวนี้เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของศาสนา ไม่ใช่ของหลวงตา ทำไว้เป็นตำนานให้ลูกหลานได้ใช้งานได้เรียนรู้พวกเราก็ได้ทำสิ่งพวกนี้มาเกิดประโยชน์แก่ศาสนาแก่คน หลวงตาว่าคุ้มค่า